ผัดผักบุ้งไฟแดง ผัดผักรวม โอ้ยผัดถั่วงอก ต้มจืดผักกาดดอง โอ้ยมีไหมที่ไม่เกี่ยวกับผักเนี่ย
น้ำค่ะคุณผู้ชาย
เออขอบใจลำดวน น้ำอะไรวะ
น้ำผักรวมค่ะ
เอ้ยไม่กินน่ะเขาเบื่อเขาไม่กินแล้วอ่ะ
คุณผู้ชายนี่ยิ่งแก่ยิ่งปัญญาอ่อนนะคะเนี่ย
อ้าว เดี๋ยวประสักยันให้สลอกเดี๋ยวเหอะ
สักยังไงอะคะ
นี่สักนี่ยัน
ค่ะสัก
จะไม่ถามหน่อยเหรอพ่อ
ก็ไปทำมาใหม่เลยป่ะ
โอ้ยพ่ออะ
เออเออ ถามก็ได้ มันเป็นอะไรอ่ะ
ดูดิมีแต่ผักผักผัก โหปิ๊กเลยพยายามบีบคอตาย
แต่แกตายแล้วใครจะมาช่วยพ่อกินผักอ่ะ แป้ง เป็นอะไรอะลูก
แป้งไม่ค่อยสบายอะค่ะ แป้งลงมากินยา เดี๋ยวแป้งจะขึ้นไปนอนแล้ว
แอบแอบแอบแต่งหน้ามาแล้วสิพี่แป้งไหนขอปิ๊กดูหน่อยสวยไหมสวยไหม
โอ๊ยปิ๊กไม่เอาปะโถพี่ไม่สบายปิ๊ก
เอ้ยอย่าเลย
พี่เขาแต่งหน้าที่สวยทำพี่เขาทำไมดูที่สวยไหม
พ่ออะแป้งเมนีสุขนิสัย
เฮ้ย อีสุกอีใส
แอน
ฮะ เออ เน
เอ้ยพี่แป้งอย่าเข้ามานะปิ๊กยังไม่เคยเป็นอะเดี๋ยวติด
่ สวัสดีครับ
ได้ข่าวว่ามีใครโดนบังคับให้กินผักเหรอครับ <laughs> นี่ครับ ผมมีหมูปิ้ง อบน้ำผึ้งมาให้ดู หอมหอมอร่อยอร่อยครับอืมดูสิครับอา นี่ <laughs> บิ๊ก เอ้ย <laughs> ดูแต่ตามืออย่าต้องเดี๋ยวของจะหมดอืม งอมงอมวิ คุณแป้งครับหมูปิ้งไหมครับอร่อยนะครับ อุ้ย เป็นสิวสาวเหรอครับ <laughs> แหมแต่อายุปูนนี้แล้วไม่น่าใช่เนาะ เฮ้ยโอ้ยโดนเหยียบทำไมเราเจ็บ
แป้งแป้งแป้ง จะเอายาไม่ใช่เหรอลูก
อืม
ปิ๊ก เอายาขึ้นให้พี่เขา
เออไม่เอาปิ๊กยังไม่เคยเป็นอ่ะเดี๋ยวติดอ่ะใครเคยเป็นแล้วอ่ะก็เอายาขึ้นไปให้เองดิ
เป็นไร
พ่ออ่ะเคยเป็นยัง
โอ้ยไม่เป็น
พี่ลำดวนอ่ะเคยเป็นยัง
ไม่เป็นค่ะ
พี่เจนอ่ะเคยเป็นยัง
ไม่เป็นพี่ผู้ชายทั้งแท่ง
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่อีสุกอีใส
โอ้ยเคยเป็นแล้วครั้งหนึ่งโอ้โหสนุกสนุก เฮ้ย คุณแป้งเป็นอีสุกอีใสเหรอครับ <laughs> โคตรโชคดีเลยเป็นอีสุกอีใส <laughs> ของผม